ตอนนี้นะคะ นี่คือระเบียงข้างบ้านเรานะคะ เราก็จะมาตักหิมะกันออกนะคะทุกคน ความหนาอยู่ประมาณ ห้าสิบเซนนะคะ โอ้โห <laughs> ไอ้ป้าเชหนักหลายอยู่เด้อพี่น้องเอ๋ย ต้องมาตักหิมะออกจากระเบียงบ้านนะคะ มิกะเขาตักมาแล้วข้างบ้านเนาะ เหลือระเบียงบ้านแล้วก็ข้างบ้านฝั่งนู้นนะคะ ไก่ก็มาช่วยแกเนาะ พี่ตาก็เก้ากระดับตายตามาคือว่า
Se on hyvä. Mä voin sitten ottaa.
เหนื่อยแล้วนะทุกคน
Tuleeko hiki?
เยอะ
Mai now.
ไม่หนาว เฮ้ยไม่หนาวเลยมิกาเขารู้แล้วนะ เขาเริ่มพูดไทยเป็นแล้วนะ ทำงานอันนี้นะคะ จากหนาวกลายเป็นไม่หนาวนะคะ
Joko vaihdetaan?
ไอ้เบี้ยล่ะเห็นนิ่มๆอย่างนี้หนักเลยทุกคน
Oli.
เอาไปทีละชั้นเนาะ นี่แน่ มาให้เอาไปปล่อยเอ็มสิฮุบเข้า
Oh. Sanoiko sä jotain vielä?
Ei mä haluan tee vielä.
Sormet jäätyy.
มิกะ
Minun sormet jäätyy.
Siksi มา
<laughs>
มิกะไม่ใช่ว่าไก่ทำไม่ไหวนะ มิกะเขาหนาวมือเขาแล้ว เพราะเขาจับกล้องเขาถอดถุงมือออกเนาะ โอ้ เหมือนปาดหน้าเค้กเลยทุกคน เอ้ย
Hmm. Varo vähän sillä lapiolla, kun heittelet.
ฮะ
Varo vähän sillä lapiolla, kun heittelet, ettei...
Miksi lapio menee?
Niin.
ฮึบ ฮึบเออ เออ โอ้โห เอ๊ะละเห
Eikö lähtenyt?
เดี๋ยว Nyt ei jaksa.
No niin, sanoiko sä jotain vielä?
นี่คือวิถีชีวิตของเรานะคะ ฟินแลนด์บ้านนอกนะคะ วิถีของคนชนบทเนาะ ต้องมาตักหิมะออกเองนะคะ แล้วก็หลังคาบ้านเราก็เยอะอีกแล้วนะคะ นั่นค่ะหลังคาบ้านของเรานะคะ โอ้โห นี่คือวิถีชีวิตคนบ้านนอกที่ฟินแลนด์นะคะ เวลาหิมะตกมากเราก็ต้องตักหิมะออกจากบริเวณบ้านนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวบ้านมีความหนาวมากเกินไปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ไก่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า